ก็สะท้อนว่าประเทศไทยมีปัญหาค่อนข้างมากในหลายจุดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของ อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ หรือ ผลของ การเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างเดียวนะฮะแต่เป็นเรื่องของ ประสิทธิภาพของภาครัฐ ความสามารถในการแข่งขันของภาคเอกชน นะครับรวมทั้ง เรื่องการลงทุนสำหรับอนาคตด้วยนะฮะ คือถ้าเราดูในแง่ของอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ที่ต่ำมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ต่ำกว่าศักยภาพที่ควรจะเป็น เมื่ออัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจต่ำเนี่ย เราก็ไม่มีรายได้หรือมีเงินเพียงพอที่จะไปลงทุน อะไรมากมายเพิ่มเติมนะฮะ ทีนี้เราก็หวังการลงทุนจากต่างประเทศถูกไหมครับ การลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยก็อาจจะ เข้ามาที่ประเทศไทยระดับหนึ่งแต่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ แล้วที่สำคัญคือ การลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ย โดยเฉพาะอุตสาหกรรม New S-Curve เนี่ยมันก็ยังไม่มีความสำเร็จที่ชัดเจน ในขณะที่ภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยเราก็ยังมีความเหลื่อมล้ำสูง นะครับแล้วก็ดัชนีความยากจนของไทยเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาหลังวิกฤตการณ์เศรษฐกิจ ที่เกิดจากโควิดและการล็อกดาวน์นะครับ ทีนี้ปัญหาใหญ่อันนึงเนี่ยคือปัญหาของ ภาครัฐนะฮะซึ่งมีการทุจริตคอร์รัปชันรั่วไหลค่อนข้างมาก นะครับ คือถ้าแก้ตรงนี้ได้เนี่ยก็น่าจะมีส่วนสำคัญที่จะทำให้ระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็การแก้ไขตรงนี้มันไม่ต้องใช้งบประมาณใช้เงินอะไรแต่เพียงแต่ว่าเราต้อง ทำให้ระบบราชการเนี่ย มันมีความโปร่งใส มากขึ้น นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ มีการบริหารงานที่มุ่งยุทธศาสตร์และมุ่งเป้าหมายของประเทศ แทนที่จะทำงานแบบแยกส่วนเป็นไซโลนะฮะต่างคนต่างทำ นะครับอันนี้ก็จะ ทำให้ สถานการณ์ดีขึ้นในอนาคตนะฮะ
ค่ะ IMD นี่ระบุบอกว่าขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยที่วัดจากมิติ4ด้านนั้นลงมาทั้งหมดนะคะอาจารย์สมรรถนะทางเศรษฐกิจประสิทธิภาพของภาครัฐประสิทธิภาพของภาคธุรกิจและโครงสร้างพื้นฐานนะคะมุมมองของอาจารย์อนุสรณ์นะคะใน4จุดนี้เราอ่อนแออย่างไรเราแก้ยังไงในแต่ละจุดคะอาจารย์คะ
คือประสิทธิภาพภาครัฐเนี่ย ก็เป็นเรื่องใหญ่ซึ่งเราจำเป็นจะต้องปฏิรูประบบราชการนะครับ คือถ้าเราไม่มีการปฏิรูประบบราชการเนี่ยอย่างจริงจังเนี่ย มันประสิทธิภาพมันก็จะไม่ดีขึ้นชัดเจน ประสิทธิภาพตรงนี้มันหมายถึงความมี good governance ของระบบราชการด้วยนะฮะ เวลาเราพูดถึงระบบราชการเนี่ย เราก็ต้องพูดถึงภาคการเมืองด้วยนะฮะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารกิจการภาครัฐเนี่ย ในส่วนของภาคการเมืองเนี่ย รัฐบาล ก็ดูเหมือนจะ มีปัญหาเรื่องเสถียรภาพมากขึ้นนะฮะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยความเป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันก็มีปัญหาภายใต้รัฐธรรมนูญปี 40 นะครับ ฉะนั้นการดำเนินการในเรื่องนี้ก็ ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าก็ต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะผลักดันซึ่ง ผมคิดว่าภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็สามารถจะ สร้างแรงกดดันหรือสร้างสภาวะ ที่ทำให้ภาครัฐเนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวให้ดีขึ้นด้วยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันภาคธุรกิจเองก็ต้องปรับตัวด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยการลงทุนในเรื่องทรัพยากรมนุษย์การลงทุนในเรื่องการวิจัยเรื่องการสร้างนวัตกรรมที่จะเป็นฐานของอุตสาหกรรมใหม่ๆเนี่ย มันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ
ค่ะ ส่วนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานล่ะคะอาจารย์คะอันดับเราก็ตกอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็ดูมีโครงสร้างพื้นฐานด้านถนนรถไฟฟ้าโทรคมนาคมดีนะคะ แต่ว่ามีรายงานระบุบอกว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านระบบการศึกษาสาธารณสุขของเราถือว่าต่ำมาก
ครับคือจริงๆเราจัดสรรงบประมาณเพื่อการศึกษาเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็กระทรวงศึกษากระทรวงอวเนี่ย ก็ได้งบในอันดับต้นๆนะฮะ ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าการใช้เงินมากกว่าการใช้งบประมาณเนี่ยมันจะต้องให้ ตรงกับเป้าหมายตรงกับยุทธศาสตร์ คือต้องลงทุนไปที่คนแล้วลงทุนไปที่การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม แทนที่จะไปทำอะไรที่เป็นสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆซึ่งมัน ไม่จำเป็นแล้วก็มันก็ไม่มีผล ในระยะยาวด้วยที่ยั่งยืนนะฮะ
ค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ
เรื่องสาธารณสุขเนี่ยก็เป็นประเด็นก็คือว่า
ค่ะ
เราก็มีระบบสาธารณสุขที่ค่อนข้างดีนะหลังจากที่เรามีนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคแล้วต่อมาพัฒนาเป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือว่าโครงสร้างประชากรที่สูงวัยมากขึ้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายของสาธารณสุขก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งก็มีความจำเป็นที่จะต้องจัดสรรงบประมาณเนี่ย เพิ่มเติมนะเพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ยดีนะฮะ ส่วนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นกายภาพ ถนนหนทางระบบคมนาคมโทรคมนาคมอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล คือถ้าเราออกไปต่างจังหวัดเนี่ย พวกนี้ก็จะ ไม่ได้มีการคือมันยังกระจายความเจริญไปไม่ถึงนะฮะ อย่างถ้าออกไปไกลๆเนี่ยมันทีอินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เมืองใหญ่ๆของไทยในต่างจังหวัดเนี่ย ก็ไม่มีระบบขนส่งมวลชนนะครับ
อืม
ประชาชนก็
ค่ะ
ค่อนข้างจะลำบากในการ ดำรงชีพหรือดำเนินชีวิตหรือการประกอบอาชีพ ในขณะเดียวกันระบบบริหารจัดการน้ำเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จริงๆก็ต้องทำให้ดีนะเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มันจะเกิดประโยชน์ต่อภาคเกษตรกรรมนะไม่งั้นเราก็จะต้องเจอน้ำท่วมน้ำแล้งสลับกันไปอย่างต่อเนื่อง ถ้าเรามีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางด้าน การจัดการน้ำที่ดีขึ้นเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะจัดการ ปัญหาต่างๆได้มากขึ้น นะครับแต่ว่าปัญหาคือโครงการก่อสร้างในไทยเนี่ย คุณกีตาร์ก็ทราบท่านผู้ฟังก็คงทราบ นะฮะว่ามันก็มีปัญหาทุจริตโดยตลอดนะฮะการจัดซื้อจัดจ้างจัดหาอะไรทั้งหลายในราชการเนี่ยมันก็มีปัญหาพวกนี้เยอะ ก็ต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ครับ คือแก้ตรงนี้ให้ได้ก็ต้องแก้ที่
ค่ะ
ระบบการเมืองด้วยคือระบบการเมืองมันจะต้องลดความเป็น money politics
ค่ะ
นะคือถ้ามันเป็น money politics เนี่ย ก็จะมาถอนทุนกันนะครับ ก็จะมันก็จะปัญหาก็จะวนอยู่แบบนี้ครับ
ค่ะที่อาจารย์อนุสรณ์พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะก็สะท้อนถึงสิ่งที่เป็นการกระจายที่ไม่ทั่วถึงหรือว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะในรายงานก็บอกว่าเรามีความท้าทายทางด้านความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็ดัชนีความยากจนของไทยก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะปัญหาความเหลื่อมล้ำนี่ก็พูดจาถึงเรื่องนี้กันมานานนะคะอาจารย์ครับมันรุนแรงมากขึ้นขนาดไหนแล้วเราต้องแก้ยังไงคะอาจารย์อนุสรณ์ค่ะ
รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆครับรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆคือ โครงสร้างใหญ่เลยเนี่ยเราต้องลดการผูกขาดทางเศรษฐกิจและการผูกขาดทางการเมือง คือพอเราปลดล็อกเนี่ย ให้มันเกิดประชาธิปไตยอย่างแท้จริงในทางการเมืองและในทางเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
มันก็จะทำให้ประชาชนเข้าถึงโอกาสมากขึ้น ความเหลื่อมล้ำก็จะลดลง ในขณะเดียวกันรัฐบาลเนี่ยก็ต้องมีการจัด เรื่องสวัสดิการสังคมให้เพียงพอ นะครับรวมทั้ง ในแง่ของการจะทำยังไงให้รายได้ของประชาชนเนี่ย เพิ่มสูงขึ้นประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็หมายความว่าตรงเนี้ย มันก็จะต้องมีการใช้มาตรการทางการคลังมาตรการทางการเงินควบคู่กันไป นะครับ คือการทำให้รายได้สูงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องทำให้
ค่ะ
GDP มากขึ้นไง
อืม
GDP สูงขึ้นแล้วก็ทำให้ GDP เนี่ยมันกระจาย
ค่ะ
คือทำให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจนี่มันกระจายตัวมากกว่านี้ เวลาเราทำให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจกระจายตัวเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจเนี่ยฮะเพราะมันเป็นการจัดสรร ทรัพยากรให้มันเป็นธรรม
ค่ะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ
ทีนี้เวลาเราจัดสรรทรัพยากรให้เป็นธรรมเนี่ยมันก็มีหลายมิติมากอย่างเช่น เรื่องโครงสร้างภาษีเนี่ย เรื่องการปฏิรูปรายได้ภาครัฐเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง นะฮะอย่างการ ที่ทำให้โครงสร้างภาษีเนี่ย เป็นแหล่งรายได้ภาษีที่มาจากภาษีทรัพย์สินมากขึ้นภาษีมรดกมากขึ้น แทนที่มันจะมาจาก ภาษีจากคนทำงานอย่างเดียว คือภาษีเงินได้อะ หรือแม้กระทั่งภาษีบริโภค ซึ่งอันเนี้ยประชาชนส่วนใหญ่คือ คนระดับชนชั้นกลางแล้วก็ คนที่มีรายได้น้อยเนี่ย นะเป็นคนทำงานน่ะ ก็ส่วนมากก็คือ เสียภาษีเต็มที่อ่ะเต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมฮะ ส่วนภาษีทรัพย์สินภาษีมรดกเนี่ยพวกนี้มันก็ จะไปเก็บจากคนที่มีฐานะดีมากๆซึ่งมันก็เวลาเก็บเนี่ยมันก็ไม่มีผล ทำให้ เศรษฐกิจ ชะลอตัวอะไรนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า อย่างบางคนมีที่ดินเป็น 5-6 แสนไร่อย่างเงี้ยนะฮะ คือมันก็ถูกทิ้งเอาไว้รกร้างว่างเปล่าอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ถ้าเราเก็บภาษีเนี่ยมันก็จะทำให้ทรัพย์สินพวกนี้ มันกลับเข้ามาสู่ในระบบเศรษฐกิจแล้วก็เปลี่ยนมือบางทีอาจจะเปลี่ยนมือแล้วก็ ทำให้มันเกิดการลงทุนเกิดการขยับขยายได้ครับ
ค่ะ ส่วนด้าน สมรรถนะทางเศรษฐกิจนะคะ เขาระบุถึงเรื่องของตัวชี้วัดมาจากเรื่องของการพัฒนาทั้งเรื่องโปรเจกต์เศรษฐกิจใหม่ๆนะคะ หรือว่า New S Curve นะคะ ซึ่งบ้านเราก็มีการพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นการเดินหน้าอย่างชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการยก ต่อยอดจากจุดแข็งของประเทศนะคะ อาจารย์อนุสรณ์มองเรื่อง New S Curve ของไทยยังไง จุดแข็งเราคืออะไร และเรายกหรือต่อยอดมันยังไงดีคะ
New S Curve เนี่ย มันต้องการการลงทุนไงครับ ต้องการการลงทุนแล้วก็ต้องการ แรงงานที่มีทักษะสูงที่มันจะสามารถทำงานในอุตสาหกรรม New S Curve ได้ นะครับ อุตสาหกรรม New S Curve บางส่วนเนี่ยเราก็ต้องมานั่งประเมินด้วยนะครับว่าจริงๆประเทศไทยมีความได้เปรียบในเชิงเปรียบเทียบไหม
ค่ะ
มี comparative advantage ที่ชัดเจนไหม
อืม
มีความสามารถในการแข่งขันจริงไหมคือบางอย่างเนี่ย
ค่ะ
เราตั้งเป้าหมายได้แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่มีความพร้อม เราก็ต้องกลับมาทบทวนว่า อะไรคือมันเป็นจุดแข็งของเราจริงๆนะครับ แต่บางอย่างถ้าเราตั้งเป้าว่าเราจะเดินหน้าต่อไปเนี่ย เราก็ต้องลงทุน เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันแม้เราจะไม่พร้อมแต่ถ้าเรามีเป้าหมายมีความมุ่งมั่นจริงๆแต่มันต้อง ดำเนินการอย่างแท้จริงอ่ะคือมันไม่ใช่วิสัยทัศน์ใน
ค่ะ
PowerPoint ใช่ไหม
อืม
วิสัยทัศน์ในแผ่นกระดาษ
ค่ะ
มันต้องลงมาทำจริงๆมันถึงจะเกิดผลครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะอาจารย์รายงานเนี่ยระบุบอกว่าส่วนที่สำคัญต่อประสิทธิภาพของรัฐบาลส่วนที่สำคัญต่อประสิทธิภาพของประเทศมากคือรัฐบาลที่เป็นรากฐานในการ สร้างความยืดหยุ่นแล้วก็เติบโตในระยะยาวนะคะอาจารย์มองประสิทธิภาพของรัฐบาลเราอย่างไรตอนนี้ก็เห็นได้ชัดนะคะว่ามีความอ่อนไหวมีความเปราะบางเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลนะคะเราจะก้าวข้ามส่วนนี้ไปได้ยังไงคะอาจารย์คะเรามีปัญหาหลายอย่างรุมเร้ามากขณะที่ส่วนที่น่าจะเป็นตัวสำคัญที่สุดในการนำพาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศเนี่ยอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด
คือเราต้องทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพ ซึ่งเสถียรภาพ มันจะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริงเนี่ย ก็คือเราก็ต้องทำให้สถาบัน ประชาธิปไตยมันมีความเข้มแข็ง รัฐบาลอยู่ตามวาระนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันนอกเหนือวิถีทางกฎหมาย นะฮะ ไม่มีอะไรที่ดูแปลกๆรัฐบาล เปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดย สิ่งที่มันละเมิดต่อหลักการประชาธิปไตยอ่ะมันก็ความเชื่อมั่นมันก็จะไม่มีฮะคือ มันก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมันดูเหมือนไม่มี rule of law นะครับ คือ rule of law นี่มันก็เป็นปัจจัยทางด้านสถาบันที่สำคัญนะคือ บางประเทศเนี่ย อาจจะ มีโอกาสทางเศรษฐกิจมีการลงทุนอยู่จำนวนหนึ่งแต่ว่า กฎระเบียบไม่มีความแน่นอนไม่คงเส้นคงวาเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเขาก็ไม่กล้ามาลงทุนถูกไหม คือสามารถยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ โดยที่ไม่มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน อันนี้มันก็ทำให้ เกิดความไม่มั่นใจ